เอ๊สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Wynn Hotel นะฮะที่มาเก๊า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรครับวันนี้
มันเป็น performance เป็นโชว์
เหมือนการแสดงเล็กๆนะสำหรับ
เออใช่
โรงแรมแห่งนี้นะ ให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้ดู
ใช่ คือที่มาเก๊าเนี่ยตามโรงแรมต่างๆอ่ะเขาจะมีแบบโชว์แบบนู่นนี่นั่นแบบเล็กๆมีช่วงเวลาที่แบบว่าจะแบบอ่าที่จะแสดงโชว์อะไรอย่างงี้แล้วก็เราก็มาที่โรงแรมหนึ่งโรงแรมนี้ชื่อว่า
เออ
Wynn Hotel ก็มีโชว์เหมือนกันตอนหกโมงนะ
อาจจะประมาณสักสิบนาทีแต่ไม่ได้ไม่ได้เล็กอย่างที่อะไรนะ อย่างที่ผมอาจจะใช้คำผิดนะ ผมว่ามันอลังการทีเดียวแหละเออแต่ว่าฟรีเออความเล็กของมันคือเขาให้ดูฟรี มันมีโชว์ที่ใหญ่กว่านี้ที่แบบเป็น
ใช่
theater เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ว่านั้นแบบเสียเงินนะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาเยอะ แต่นี่เนี่ยเป็นโชว์แบบเล็กๆที่แบบว่าสวยแล้วก็น่าดูมาก มีนักท่องเที่ยวมารอดูเพียบเลยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศก่อนนะ
ทุกคนก็จะมารอมันจะมีเวลาเนาะ
วันตอนนี้เราคงจะได้ดูตอนรอบหกโมงเย็น
นี่ไง every
ฮะ
thirty minutes ทุกๆสามสิบนาที
อ่าทุกๆสามสิบนาที
ถ้าเป็นต้นไม้อะมันมีเนี่ยต้นไม้อธิษฐาน
มันมีสอง สองโปรแกรมก็คือ
มีต้นไม้อธิษฐานกับมังกร
ต้นไม้ที่ฐานกับ มังกร
โชคลาภ
เออมังกรแห่งโชคลาภ
อะไรเงี้ย สิบโมงถึงเที่ยง
ตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยงทุกวันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น โชว์ก็จะมีทุกๆสามสิบนาที อ๋อ โอเค ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบเจ็ดก็อีกสักประมาณเท่าไหร่เนี่ยสิบ สิบสามนาทีนะ
กว่านั้น
ก็จะได้ดูโชว์ เดี๋ยวดูพื้นที่บริเวณนี้ก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่ นี้ก็จะมีในนี้มีร้านขายสินค้าต่างๆพวกสินค้าแบรนด์เนม
อ่า แล้วก็ข้างบนเพดานครับ ทำเป็นแบบ
รูปนางสัตว์
เออ เนี่ย
นั่นไงรูปพี่บอยอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ไง
ไม่ใช่ครับ บรรยากาศเริ่มแล้วนะครับ เหมือนว่ามีควันออกมา อย่างกับไฟไหม้อะแต่ไม่ใช่ เขาบอกว่าถ้ามีควันแบบนี้ออกมาแสดงว่าจะเป็นโชว์แบบมังกรโชคลาภ เดี๋ยวรอดูนะครับ เขาบอกว่าจะออกจากข้างล่าง ไม่เคยดูเหมือนกัน อีกหนึ่งนาที เอาละครับ จบการแสดงไปแล้วนะฮะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะ อยากให้เห็นด้วยตาตัวเองครับ ถ้ามีโอกาสลองแวะมาชมนะครับ Wynn Hotel ครับ ก็พบกับพวกเรานะครับ ได้ทาง YouTube นะครับ ช่องท่องเที่ยวสะดุดตานะครับ เรามีคลิปใหม่ๆ อัปเดตกันมาทุกวันฮะ ยังไงฝากติดตามนะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ